คนลาวและคนมาเลเซียซื้นส้มประเทศไทยเพียงเคิงปีมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้าท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วเกือบซิ่บลานคนส่วนประเทศเลาวมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาทเที่ยวเพียงแต่แปดแสนคนเท่านั้นได้เอียดทั้งหมดนี่ติดตามใน,ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยการท่องเที่ยวของไทยคือคากแกลดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในเดือนมังกรปีสองพนสสาเพียงเดือนเดียวมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้าไปเที่ยวประเทศไทยแล้ว2.14จล้านคนแลนับตั้งแต่วันที่1เดือนมังกรหาวันที่14เดือนพฤษภาปี2 0 2 3มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้าเที่ยวประเทศไทยแล้ว9ล้าน4 4เคน สร้างลายหับเขาประเทศ3 9มแสนเจเจ็ดล้านบาทนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียคิดเป็นจํานวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยหลายที่สุดระว่างเดือนมังกรฮาเดือนพฤษภาานั้นห้องลงมาก็คือนักท่องเที่ยวจีนและอินเดียรัสเซียเกาหลีใต้ โดยกรมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของไทยยังรายงานให้หูดเติมว่าการท่องเที่ยวของไทยระหว่างวันที่8ถ้าวันที่14ของเดือนพฤษภาคม2013มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางเข้าไปเที่ยวประเทศไทยรวมทั้งหมดแล้ว 1> 4 1 5 3 0 9ึนซาเคนสเดียแล้วมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางเข้าประเทศไทยมื่อละหามื่นพคนในระหาว่างวันที่8หาวันที่14เดือนพฤษภาานั้นโดยหาอันดับประเทศที่เขาไปเที่ยวไทยหลายที่สุดในช่วงเวลาลังเก่านั้นอันดับที่1นึ่แมนมาเลเซีย2จีน 3. อินเดียสซอปปอ,ปอเล่าและหาเกาดีใตกระทือว่าในลาวางวันที่8ดหาวันที่14เดือนพฤษภานักท่องเที่ยวเล่านี่เขาไปท่องเที่ยวประเทศไทยจนติดอันลับสี่เซิงบงฮูวาไปท่องเที่ยวด้ว่าไปเฮดเวียกกันแท้นอะก,กับบทันหูเซิงเขากับคิดไรเป็นนักท่องเที่ยวเลยเพราะว่าเดินทางเขาประเทศไทยด้วยบัตรท่องเที่ยว โดยได้มีการคาดการว่าสะพพอเดือนพฤษภาเดือนเดียวจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยทั้งหมดหลายกว่าสองล้านคนโดยการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นจะส่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยโดยการท่องเที่ยวที่ พุ่งสูงขึ้นเป็นสัญญาณทีหนานยินดีสำหรับเศรษฐกิจไทยซึ่งประสบปัญหากรนานี้เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 การท่องเที่่ยวมีส่วนสำคัญต่อ GDP ของประเทศและสร้างโอกาสในการเฮดเวียกให้กับคนนับลานใดรัฐบาลไทยหวังว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ให้เพิ่มขึ้นในปีต่อๆไปด้วยการลงทขึ้นในโครงสร้างพื้นฐานและแคมเปญการตลาดและคาดว่าจะมีนักทองเที่ยวต่างประเทศเข้ามาประเทศไทยสูงถึงเส้าหาฮาล้านคนตลอดปี2 0 2 3ซึ่งหลังจากนี้เราลองไปฟังความคิดเห็นของคนลาวและคนมาเลเซียน้ำกันความคิดเห็นของคนลาวเ,เอามาจากโพส์ของเพจลาวยุด ที่ได้มีการโพสต์รายงานเกี่ยวกับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เดินทางเข้าไปเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยและความคิดเห็นของคนมาเลเซียแม่นเอามาจากเพจอาเซียนสกายไลทที่ได้มีการโพสต์รู้ภาพบรรยากาศอยู่ที่ลานพรมแลนไทยมาเลเซียมาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของคนลาวทานที่หนึง่งและคอมเมนต์และแนบรู้ามาว่า ้องไปล่องเดอร์ซูบ้านเขาทะเลงามงามคอมเมนต์ของคนลาวคนต่อไปถอดทอนเบิงไทยเป็นแบบอย่างเพื่อการท่องเที่ยวบ้านเฮาจะดีขืนเรื่อยๆคอมเมนต์ของคนลาวคนต่อไปไล่มาคอมเมนต์ึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศเลาวว่าสำคัญกับแม่ห่วมกันเป็นเจ้าการหากซาความเป็นเจ้าบ้านทีดีนำกัน อันนี้เห็นเขาเป็นคนต่างประเทศมาเที่ยวเบ่าราคาอันใดกะแพงแสนแพงคุ้นขื้นเป็นทบคอมเมนต์ของคนลาวคนต่อไปแห่งงานเล่าที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยหน่าจะติดอันดับหนึ่งอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของคนลาวต่อไปเฮาลองไปฟังความคิดเห็นของคนมาเลเซียกันคนมาเลเซียคนที่หนึ่งได้คอมเมนต์ว่าเศร้ามาเลเซียมาเที่ยวเมืองไทยหลาย และสนใจเฮียนภาษาไทยนำ้ำคอมเมนต์ต่อไปไทยคือจุดหมายปลายทางที่่อยมากทิปเที่ยวไทยข้างลาสุดของ่อยขอบคุ้มเสียงใหม่กุ้งเทพและหาดใหญ่นั่นยอดเยี่ยมหลายการเดินทางจากเนื้อจรดไตด้วยรถไฟตู้นอนเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่ข่อยเคยมีมาในซีวิต ความคิดเห็นของคนมาเลเซียคนสุดท้ายในคลิปนี้ได้มาคอมเมนต์ว่าคอยพ่วมกลับมาจากการพักผ่อนยู่ทีประเทศไทยเมื่อวานนี้คอยก้าวเบ้าเร้เลยว่าคนมาเลเซียส่วนใหญ่มากที่จะท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยคอยเคยไปเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยหลายกว่า30จังหวัดและคอยวังว่าจะสามารถไปเที่ยวทั่วทั้ง 77จังหวัดของไทยใดอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวมาเดเซียและชาวลาวแอดมินนำมาอ่านสรุกทานฟังสำหรับไทยคลิปนี้มาปิดด้วยการท่องเที่ยวของประเทศลาวกันโดยมาเปเดการว่าการท่องเที่ยวของประเทศลาวสามเดือนต้นปีก็คือเดือนมังกรหาเดือนมีนาของปี2 0 2 3นี่ มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศเล่าจากคนโดยใน3เดือนต้นปี2 0 2 3มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศเล่าแล้ว8,000 0คนอันดับที่1น่แมนนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย3 4 40, 4 4 0 5คนอันดับที่ 2, จากเวียดนาม1 7 9 8 8 5คน อันดับที่3จากซอปอจีน143,312คนอันดับที่4จากเกาหลีใต 45, 7, ้ส5 7ห6คนอันดับที่หาจากสหรัฐอเมริกา16,998คนนอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวจากทวีปยุโรปมาท่องเที่ยวประเทศเราห้าหมืนคนและจากประเทศรัสเซีย 11,537คนอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าข่าวสารเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไทยและลาวที่แอดมินนำมาอ่านชุกทานฟังถุกทานเดคิดเห็นแน่ไรคอมเมนต์บอกกันได้ขอขอบใจเมื่อทุกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮานีมาเจอกันใหม่ในคลิปนาะ